สวัสดีค่ะ ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มาแล้วนะคะ เราอยู่กับเวอร์ชั่นใหม่นะคะ กับครูสิตานะคะ โอ้ปาฏิหาริย์แห่งชีวิตค่ะสำหรับใครหลายคนนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ เข้ามาเลยนะคะ สวัสดีคุณจี๊ดกู๊ดคุณเซรามิกลำปางขายเซรามิกอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวครูสิตาจะสั่งเซรามิกนะ <laughs> สวัสดีคุณอาทิตยานะคะบอสคุณน้อยคุณฟอร์เกตนะคะ คุณธีรนุชนะคะ คุณนิพาพรนะคะ คุณยุทธศักดิ์ค่ะ สวัสดีเจ๊อ๋อยนะคะ สวัสดีคุณลักกี้ คุณบุญระดา คุณนิ่มสรินนาจากเกาหลี คุณบุญทิตา โคชเจ๊จ๋าสวัสดีบอสคุณนับตังสวัสดีลูก สวัสดีนะคะ คุณมีความสุขนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งเหลือเฟือ สวัสดีบอสคุณนกซี่ด้วยนะคะโค้ชน้ำหวานนะสาวมงคนเก่งนะคะ
เธอนั้นสดใสไม่เหมือนใครที่ผ่านมาจะกี่สิบล้านคน
สุดยอดมากลูกสวัสดีคุณรินลักกี้นะคะ
ก็ไม่มีใครเคยเข้าตาแค่อยากจะบอกกับเธอให้รู้ไว้ว่าเธอมีความพิเศษที่อยู่บนความธรรมดาไม่ว่าจะเป็นแววตารอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะเธอไม่เคยเหมือนใครเป็นแบบของเธอโดยเฉพาะ
สวัสดีคุณตุ๊กค่ะสวัสดีครูพินค่ะสวัสดีโค้ชมดคุณอุไรสวยโค้ชหมิวนะคะ สวัสดีนะคะเจ้าแม่จอยนะคะว้า คุณนุ่นมันธนานะคะคุณ
คนอื่นจะเป็นยังไงฉันเองก็ไม่รู้แต่ที่รู้คือฉันรักเธอ
อัชราโค้ชเอโค้ชเอนะคะโค้ชมะเหมี่ยวคุณสุภัทาโอ้ทักไม่ทันเลยมาเร็วมาก โค้ชบุตรสวัสดีลูก
ชอบแบบนี้
นี่ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ ชอบแววตาแบบนี้ ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้
โอ
โอ้โห อากาศดีมาก สวัสดีมาดามโดนัทด้วย
จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้
พี่ดิติสวัสดีค่ะ จะเอาแววตาแบบนี้ จะเอารอยยิ้มแบบนี้
จะเอา
อ่ะ อากาศดีมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาใหญ่นะคะ กับการโปรแกรมจิตขั้นสูงนะ จากครูสิตาค่ะ ทำฟรีเพื่อช่วยคนทั้งโลกค่ะ
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ก็ชอบคนนี้
ให้รอดชีวิตเหมือนที่ครูได้รอดมาค่ะ จากคนที่ติดลบ 10 ล้านเหลือเงินติดตัว 20 บาทค่ะ เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกฎวิทยาศาสตร์ที่คนระดับโลกรู้กันนะคะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ ทีฮาร์ฟเอเคอร์ โทนี่โรบินนะคะ อับราฮัมฮิกส์นะคะ คนระดับโลกทุกคนบนโลกนี้รู้จักกฎนี้หมดเลยนะคะ Law of Universe Law of Attraction ค่ะ แต่คนไทย หรือคน AEC ทั่วไปไม่มีใครรู้เลยและครูสิตาสามารถเผยแพร่จนลูกศิษย์นะคะเอาคลิป 21 วันของครูนะคะไปถ่ายทอดใหม่แล้วทำให้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตมากๆเลยนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้พวกเราจะได้เรียนกับนะคะ Day 6 แล้วนะคะเราทำโปรแกรมฟรีมา 6 วันแล้วนะคะกับโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน 90 วันกับครูสิตาค่ะสำหรับใครที่เรียนไปตอนนี้นะคะพิมพ์นิดนึงว่าคุณได้ผลลัพธ์อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โปรแกรมกันเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูสิตาจะได้ให้ทุกคนมาย้อนหลังแบบไม่ยาวเกินไปนะคะขอบคุณค่ะถ้ามีน้ำร้อนให้พี่ได้ไหมลูกขอน้ำร้อนมาเติมเดี๋ยวมันจะเข้มไป ขอบคุณครับ ใส่กามาเลยก็ได้ลูก อ่ะโอเคนะคะสำหรับใครเป็นคนใหม่นะคะหัวใจต้อนรับเพื่อนใหม่เราหน่อยนะคะใครเป็นคนใหม่แล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตบอกเลยนะคะว่าพวกเราโชคดีมากสวัสดีนะคะบอสคุณสายศรีวิไลด้วยนะคะจากมาเลเซียนะคะสวัสดีจากทั่วโลกเลยเสียงครูเสียงเพลงอะไรดังกว่ากันนะคะแล้วก็เสียง สายลมตอนนี้นะคะสวัสดีนะคะบอสครูแอดด้วยกัญญาภานะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะกำลังจะปิดที่ดิน32ล้านคุณยิมมี่บอกง่ายๆสบายๆค่ะครูตานะคะมีลูกศิษย์นะคะ inbox มาบอกถ้าเป็นลูกศิษย์ผู้ชายผู้หญิงนะคะทุกเพศทุกวัยเลยนะคะคนที่ขายที่บางคนนะคะขายที่ได้เป็นร้อยๆล้านเลยนะคะโอ้ดีใจนะคุณยิมมี่แปลว่าดูคลิปกับครูสิตากำลังจะปิดที่ได้32ล้านพวกเราไดโวกับเพื่อนหน่อยเป็นคนใหม่ด้วยนะคะยิมมี่นะคะยินดีด้วยนะลูกคุณพูดชื่อผิดหรือเปล่าขออภัยนะเก่งมากนะคะนี่เพิ่งเรียนโปรแกรมฟรีนะคะมา6วันวันนี้วันที่6คุณเรียนโปรแกรมฟรีนะคะจากมหากาพย์21วันและมาเรียนตรงนี้แค่ 5-6 วันคุณได้ ดึงดูดนะคะการขายที่32ล้านค่ะโอ้หัวใจรัวๆไดโวให้กับเพื่อนเราหน่อยแล้ว สุดยอดนะคะเสียงครูดังนะโอเคเยี่ยมค่ะนะคะหลายคนพลิกชีวิตนะคะจากการที่ได้รู้จักครูสิตานะคะต้องบอกแบบนี้นะครูสิตาไม่ใช่ดารานะคะไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์นะคะแต่ว่าครูสิตาคือปาฏิหาริย์สำหรับทุกคนค่ะบทเรียนที่ครูถ่ายทอดเป็นปรัชญาระดับโลกค่ะซึ่ง หลายคนบางทีเราถ่ายทอดไม่เข้าใจเพราะว่าครูเองเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือแล้วบางทีหนังสือแปลยิ่งไม่เข้าใจเลยแล้วถ้าอ่านหนังสือภาษาอังกฤษยิ่งไม่เข้าใจหนักเลยเพราะจบแค่ม.6 ค่ะแต่โชคดีมากค่ะเป็นคนที่จบเอกการลงมือทำครูสิตาเป็นคนลงมือทำเมื่อเจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแล้วลงมือทำค่ะแล้วชีวิตเปลี่ยนค่ะครูนะคะสามารถนะคะ3เดือนปลดหนี้10ล้าน5เดือนซื้อบ้านเงินสด6เดือนซื้อบ้านหลังที่2นะคะ7เดือนนำพาธุรกิจสู่100ล้านค่ะและซื้อบ้านให้ตัวแทนอยู่30กว่าล้านนะคะต้องบอกแบบนี้ว่าจากคนที่อยู่ห้องเช่าจากคนที่โคตรจนวันนี้เหลือเฟือมากๆเลยค่ะจึงบรรจงสร้างนะคะ โขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน90วันให้กับพวกเราทุกคน เรียนฟรีซึ่งอันเนี้ย500,000ยังถูกเลยค่ะสำหรับการเรียนเนี่ยฟรีๆแบบนี้นะคะ90วันติดที่ครูทำให้เราไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว <coughs> ข้อความนะคะสักครู่หนึ่งนะให้กับพวกเราทุกคนนะคะได้เกิดปาฏิหาริย์แห่งชีวิตนะเราเห็นไหมว่าเพื่อนเรา ยิมมี่เพิ่งมานะถ้าเกิดเขาไม่บอกไม่ใช่หน้าม้าใช่ไหมคะยิมมี่คะพี่มาครูตรงนี้นิดนึงครูจะตามไม่เคยมีหน้าม้า เรียนฟรีกับครูนะคะ สร้างผลลัพธ์ปิดที่32ล้านธรรมดาที่ไหนนะคะบางคนได้100กว่าล้าน อ่ะ ต่อนะคะ ทีนี้นะคะทำไมถึงเปลี่ยนแปลงชีวิตล่ะเพราะว่ามันเป็นกฎวิทยาศาสตร์ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ว่านี่คือกฎวิทยาศาสตร์ใครมาใหม่นะคะไปดูนะไปดูคลิปนะคะนิวรอนนะคะมหากาพย์21 วันฟรีนะคะแล้วก็คลิปฟรีหน้าเพจตรงนี้นะคะครูบรรจงสร้างเพราะว่าครูเหลือเฟือแล้วค่ะเงินนะคะเอาไปก็ตายนะเอาไปไม่หมดหรอกหมายถึงว่าเรามีเท่าไหร่เราก็ตายหาอยู่ดีเอาไปไม่ได้ชื่อเสียงก็ตายหาอยู่ดีค่ะแต่ความรู้ไม่มีวันตายค่ะสิ่งที่ครูให้พวกเราทุกคนคือปัญญานั่นเองนะคะดังนั้น คลิปฟรีก็มีค่ะคลิปจ่ายเงินก็มีขนาดหนูเรียนฟรีหนูยังดูที่ได้32ล้านถ้าหนูไปลงคอร์สนะ ให้จักรวาลทำงานให้กับ7รหัสลับสู่ความรวยนะครูบอกเลยว่าผลลัพธ์ทะลุทะลวงนะคะเพราะคีย์เด็ดๆบางครั้งมันอยู่ในคลิปนะนึกออกไหมในคลิปจ่ายเงินนะคะแต่ว่าถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องลงนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังอยากจะโปรแกรมตัวเองนะให้เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะเดี๋ยวครูสิตานะคะมาสอนโปรแกรมให้วันนี้นะคะ ขอบคุณครับ พิมพ์มานะคะหัวข้อเดี๋ยววันนี้เราจะ มาสร้างพลังกัน ใช่ความรู้ไม่มีวันตายค่ะหลายคนนะคะได้ เรียนรู้กับครูสิตาซึ่งครูสิตามีหลายเวอร์ชั่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานเผ็ดขมคอนะคะดังนั้นมันเหมือนกับชีวิตของพวกหนูทุกคนเลยค่ะที่หนูอาจจะ วันนี้มีความสุขสนุกจังเลยพรุ่งนี้อาจจะทำไมฉัน ร้อนใจจังเลย เอ๊ะทำไมวันนี้คนนั้นเขาพูดกับฉันไม่ดีในทุกๆวันค่ะเรามักจะเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราเองก็ควบคุมไม่ได้ uncontrolled factor ค่ะ แต่ เหตุการณ์สถานการณ์พวกนั้นเป็นแค่เปลือกภายนอกค่ะหากเราไม่ได้อนุญาตให้ใครก็ตามค่ะมามีอิทธิพลนะคะทำให้ตัวเราลดความสดชื่นลดความเบิกบานลงใครก็ทำอะไรเราไม่ได้ค่ะโลกภายในของเรากำหนดโลกภายนอกวันนี้วันที่6ค่ะครูมาสอนเราสร้างเทคนิคความสดชื่นค่ะเพื่อนำพาผลลัพธ์ใหม่ๆในชีวิตค่ะเราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าวันนี้ อาจจะครู่นะคะขอโทษทีนะคะเผอิญสายเข้า โอเค เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะที่วันหนึ่งแต่ละวันเราจะเจอเรื่องราวเข้ามามากมายค่ะและเราเอง ลดพลัง ความสดชื่น ความเบิกบาน การมีพลัง ลงไปในทุกๆวันเลยค่ะ จริงหรือไม่จริงคะ ก่อนที่เราจะเจอครูคะ เราสูญเสียพลัง เราสูญเสียกำลังใจค่ะ และเราไม่รู้เลยว่าความสดชื่นในตัวเรามันหายไป มันจึงทำให้เราคิดอะไรไม่ออกค่ะ ฟุ้งซ่านค่ะ ร้องห่มร้องไห้ หาทางออกไม่เจอ ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไร ครูเองก็เคยเป็นคนหนึ่งค่ะที่ ต้องบอกว่าก่อนจะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ไม่เหลือความสดใสแล้วค่ะครูสิตา ไม่เหลือความสดใสจริงๆค่ะ ในแววตา มีแต่ความเครียดค่ะ ในหัวใจมีแต่เสียงร้องไห้ค่ะ ในหัวค่ะ ได้ยินแต่ เรื่องราวลบๆค่ะ มีเรื่องที่บั่นทอนหัวจิตหัวใจค่ะ คำว่าความสุขในชีวิต ก่อนรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เป็นความสุขที่แท้จริง ไม่เคยเจอค่ะ แต่เมื่อครูสิตาค่ะ ได้เจอกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ครูได้เปลี่ยนแปลง อารมณ์ครูค่ะ ซึ่งครูได้รู้แจ้งแทงทะลุมากเลยค่ะว่าการที่เราเปลี่ยนแปลงอารมณ์ความรู้สึกเราเหมือนเรากำลังใส่ประจุบวกให้กับใน DNA ของเราในเซลล์ของเรา เมื่อเราคิดดีคิดบวกจนท่วมเซลล์ท่วมทั้งร่างกายแล้ว เราจะดึงดูดเรื่องราวบวกๆเข้ามาเยอะมาก ตลอดเวลาที่เราผิดหวัง ที่เราเสียใจ ที่เราไม่สดชื่นไม่เบิกบาน เพราะตลอดเวลาค่ะ เราสะสมนะคะ แต่ประจุด้านลบๆค่ะ น้อยใจจังเลย ทำไมต้องว่าฉันอีกแล้ว ทำไมเขาต้องนินทาฉันล่ะ ทำไมฉันต้องผิดหวังกับคนนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมเขาต้องเจ้าชู้กับฉัน ทำไมเขาต้องหัวเสียใส่ฉัน ทำไมโชคไม่เข้าข้างฉัน ทำไมพระเจ้าไม่อวยพรให้ฉัน ทำไมฝนต้องตก ทำไมแดดต้องออกค่ะ เรามีแต่คำว่าทำไมและเราก็เก็บแต่เรื่องราวลบๆสะสมให้ตัวเองโดยที่เราไม่รู้เลยว่านั่นคือเชื้อเพลิงค่ะที่เผาไหม้ทำลายความสุขเรานั่นคือเชื้อเพลิงที่เผาไหม้ทำลายความสดใสของเราค่ะ ดังนั้นวันนี้ครูขอได้ไหมคะเราโปรแกรมกันมาวันที่6แล้วค่ะ เราจะมีความสดชื่นเบิกบานได้ค่ะเมื่อเรา ทิ้ง พลังงานลบๆทั้งหมดค่ะ ครู ขอให้พวกเราทุกคนนะคะเทพลังงานลบๆในหัวใจ ในสมองของเราในทุกเซลล์ของเราค่ะ เอามาไว้ที่ครูค่ะเดี๋ยวครูจะทิ้งลงไปในเหวตรงนี้เลย เอาคืนมาให้ครูค่ะ ไม่จำเป็น ที่เราจะต้องคิดเรื่องราวลบๆซ้ำๆค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้หัวใจเราเจ็บปวดค่ะไม่จำเป็นค่ะที่เราจะต้องนั่งเครียดเพราะมีใครมาบอกเราค่ะไม่จำเป็นค่ะที่จะต้องโทษนู่นโทษนี่โทษนั่นค่ะเพราะเหตุการณ์มันไม่นำพาค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามค่ะคุณอยู่ตรงนี้คุณอยู่กับครูสิตาคุณยิ้มได้ค่ะ ทันไหมคะ ยิ้ม ทั้งที่ มันอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องดีๆเข้ามา ยิ้ม ทั้งที่อะไรก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายค่ะแต่คุณรู้ไหมคะ ว่าการยิ้มจะทำให้เรา เริ่มเปลี่ยนประจุค่ะเริ่มเปลี่ยนน้ำเสียในตัวเราค่ะ ให้นำพาแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาค่ะเปลี่ยนน้ำเสียในตัวเราค่ะเป็นความสดชื่นเบิกบานอย่างง่ายๆสบายๆนอกจากทิ้งแล้วค่ะคุณต้องยิ้มค่ะยิ้มเก่งๆค่ะแล้วคุณจะ คิดดีได้เร็วค่ะหัวเราะเก่งๆค่ะคุณจะดึงดูดสิ่งที่ปรารถนาได้เร็วค่ะความสดชื่นความแจ่มใสมันไม่ได้เกิดขึ้นยากค่ะแต่เราสังเกตไหมว่าเวลาเราไม่ยิ้มมันก็ไม่สดใสแหละจริงไหม เห็นไหมโอกาสความสดใสจะเข้ามาหาคนไม่ยิ้มไม่มีค่ะแต่เวลาเรายิ้ม หัวเราะ เห็นไหมเซลล์เราร่างกายเราใช้ร่างกายเราสั่งจิตเราสิคะว่าเฮ้ยฉันมีความสุข ครูไม่ได้ให้เราต้องไปเรียนต่อหรือเดินเท้าเปล่าไป เทือกเขาหิมาลัยค่ะครูแค่ให้เรายิ้มค่ะและมีความสุขค่ะ ประจุไฟฟ้าในตัวเราจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานค่ะจากสีดำๆเริ่มใสขึ้นดีขึ้นค่ะ และสิ่งที่3ค่ะเทคนิคที่สร้างความสดชื่นสดใสค่ะหลายคนไม่ทราบเลยคุณรู้ไหมคะว่า ในตัวเรามีตัวรับคำสั่งเรียกว่าจิตใต้สำนึกค่ะและจิตใต้สำนึกของเรานี้จะเชื่อฟังแค่เราคนเดียวค่ะ ในตัวเรารับคำสั่งค่ะจิตใต้สำนึกนี้มีเราแค่คนเดียวค่ะที่เขาเชื่อค่ะ ใครโปรแกรมมากมายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะถ้าเราไม่บอกว่าอนุมัติ ฉันเชื่อเธอคนนี้บอกเราว่าอีบ้าเราไม่อนุญาตว่ากูไม่ได้บ้ามึงนั่นแหละแล้วแต่มึง นึกออกไหมเราไม่อนุญาต จิตใต้สำนึกเราก็ไม่เชื่อค่ะแต่ถ้าเราบอกว่าเออกูคงบ้าไปแล้วเราเชื่ออันนั้นคือเราก็ได้ค่ะ เรามีจิตใต้สำนึกที่คอยรับคำสั่งเราอยู่ค่ะ และเขา คุ้นชินกับเสียงของเราค่ะ จิตใต้สำนึกของเราเปรียบเหมือนยักษ์จินนี่ค่ะที่ถูออกมาจากตะเกียงแล้วก็บอกว่า มีอะไรให้ฉันรับใช้เจ้านายแต่โดยส่วนใหญ่ค่ะเสียงที่เราเปล่งคำพูดออกไปเสียงที่เราพูดออกไปคำที่เราพร่ำบ่นออกไปมันไม่ได้เป็นคำพูดด้านดีเลยจริงหรือไม่จริงคะ มันไม่ได้เป็นคำพูดที่สร้างความสดชื่นเบิกบานทางด้านความคิดมันไม่ได้เป็นคำพูดที่สร้างความสดชื่นเบิกบานทางด้านหัวใจมันไม่ได้เป็นความสดชื่นเบิกบานค่ะที่ต่อเราและต่อผู้อื่นค่ะบางคนเป็นนักว่ากล่าวโทษขี้นินทาคนอื่นค่ะคุณกำลังทำให้ตัวคุณยักษ์จินนี่ของคุณและยักษ์จินนี่ของคนอื่นเดือดร้อนค่ะและคุณก็จะลำบากค่ะในท้ายที่สุดค่ะ นึกออกไหม การที่เราทำให้จิตใต้สำนึกของเราเชื่อฟังเราด้านดีค่ะก็แค่เราพูดดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะพูดดีพูดร้ายนะคะ สิ่งที่คุณต้องรู้คือไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามค่ะจิตใต้สำนึกเชื่อคุณหมดค่ะ คุณจะพูดให้คนคนหนึ่งตายไปก็ได้ค่ะคุณจะพูดให้คนคนหนึ่งอยู่ก็ได้ค่ะคุณจะพูดให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างยอดเยี่ยมก็ได้ค่ะหรือคุณจะบอกให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างยอดแย่ก็ได้ค่ะเพราะจิตใต้สำนึกของคุณเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ของคุณค่ะ ไม่เขาจะไม่เถียงคุณเลยค่ะเขาจะทำตามคุณอย่างเดียวค่ะ ทุกอนูเซลล์ของคุณคุณบอกยกซ้ายยกขวาเขาก็ยกค่ะคุณบอกกระพริบตาเขาก็ทำค่ะคุณบอกไหนลองเชื่อดิว่าเวรกรรม เนี่ยเกิดมาใช้กรรมเขาก็จะทำเกิดมาใช้กรรมค่ะคุณบอกให้เขาไหนมีความสุขสิเขาก็จะมีความสุขค่ะ เห็นไหม ดังนั้นความสดชื่นสดใส มันเริ่มจากการที่เราได้รู้แจ้งแทงทะลุค่ะและวันนี้วันที่6ครูมาสอนพวกเราให้รู้แจ้งแทงทะลุในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะว่าคุณมี คนที่รับโปรแกรมคุณอยู่นั่นคือ จิตใต้สำนึกของคุณหรือยักษ์จินนี่ของคุณนั่นเองอ่ะขอทานน้ำสักครู่ไหนใครตื่นรู้พิมพ์มานิดหนึ่งแล้วขออ่านหน่อย ถ้าเราบอกว่านะคะสมมติว่าบางคนมีครอบครัว อ๋อสามีฉันไม่ได้เรื่องเลย จิตใต้สำนึกคุณค่ะยักษ์จินนี่ของคุณก็จะบอกคุณว่าสามีคุณไม่ได้เรื่องค่ะและคุณก็จะเริ่มเห็นข้อเสียเขาเรื่อยๆค่ะ ถ้าคุณมีทีมงานมีลูกน้องค่ะคุณบอกลูกน้องคุณไม่เก่งเท่าคุณ จิตใต้สำนึกของคุณก็รับคำสั่งแล้วบอกว่าได้เลยเจ้านายคุณก็จะมีทีมงานที่ไม่เก่งค่ะ และเมื่อคุณบอกเขาว่าเองเนี่ยมันไม่เก่งไม่ได้เรื่องค่ะนอกจากคุณทำให้ยักษ์จินนี่ของคุณรับโปรแกรมด้านลบแล้วคุณยังทำให้คนคนหนึ่งอาจจะล้มหายตายจากไปจากสิ่งที่เราพูดเลยก็ได้ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องพึงระวังค่ะไม่ว่าคุณจะพูดอะไรก็ตามพูดด้านดีเพื่อตัวเรา พูดด้านดีเพื่อผู้อื่นค่ะอย่าใส่ร้ายป้ายสีใคร ถ้าจะติเพื่อให้เขาไปต่อด้านดีโอเคเราต้องรู้ผิดชอบชั่วดีว่าคำนี้พูดแล้วทำให้คนเสียใจไหมถ้าคำนี้พูดแล้วทำให้เขาตื่นรู้เราทำดังนั้นจิตใต้สำนึกจะเชื่อฟังที่สุดคือตัวเราเองค่ะและที่สำคัญมากกว่านั้นค่ะถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอิทธิพลกับเขาเช่นคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายแม่ทีมหัวหน้า เขาเป็นคนที่มีความศรัทธาในตัวคุณมากค่ะแล้ววันหนึ่งคุณดันบอกเขาว่าเขามันห่วยแตกเขาไม่ได้เรื่องค่ะ หัวใจความคิดของเขา เจ็บปวดค่ะจากสิ่งที่คุณทำคุณเองก็เจ็บปวดค่ะเพราะว่าคุณรู้สึกไม่ happy ที่เขาเป็นแบบนั้นสูญเสียทั้งคู่ไม่มีใครได้ดีทั้งคู่เลยจิตใต้สำนึกของคุณก็เชื่อว่าเขามันไม่ได้เรื่องตัวเขาเองก็เชื่อว่าเขาไม่ได้เรื่องขนาดคนที่เขารักยังไม่ไว้ใจเขาเลยมีแต่สูญเสียค่ะทำลายความสุขซึ่งกันและกัน ดังนั้นวันนี้นะคะ จิตใต้สำนึกคุณเชื่อคุณคนเดียวค่ะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลกับใคร เลือกที่จะพูดด้านดีให้กับเขาค่ะเลือกที่จะบอกเขาว่าอันนี้คือข้อดีอันนี้คือข้อเสียนะครูสิตาค่ะสอนลูกค่ะ ไม่ได้บอกว่าลูกต้องเป็นแบบแม่ค่ะแต่เราจะบอกเขาว่าลูกเห็นใช่ไหมว่าเราจนมาก่อน ลูกเห็นใช่ไหมเราเคยลำบากมากแม่เคยเหลือเงินติดตัว20 บาท ลูกจำได้ไหมเราเคยอยู่ห้องเช่า วันนี้ลูกดูซิเรามีบ้านอยู่ดีไหมลูกลูกก็จะบอกว่าดีค่ะเมื่อก่อนเราอดอยากไหมคะอยากกินอาหาร ร้านอาหารนานๆเราได้ไปกินทีลูกบอกว่าใช่ค่ะแค่ก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยก็หรูแล้ว แต่วันนี้ลูกเห็นไหมว่าแม่ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดหนูเห็นไหมบ้านเอ่ยสระว่ายน้ำเอ่ยบ้านให้ตัวแทนรถธุรกิจแม่ทุกอย่างแม่ดึงดูดมาจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เมื่อก่อนแม่เป็นไงคะลูกก็จะบอกว่าอารมณ์เสียมากๆค่ะแล้วตอนนี้แม่เป็นไงคะโอ้แม่อารมณ์ดีมากเลยค่ะแม่ไม่ตีหนูเลยเห็นไหม เราจะเป็นนักสอนคนก็ต่อเมื่อเราเป็นนักลงมือทำค่ะถ้าวันนี้เราเอง เป็นนักพูดพูดแล้วไม่ทำวันหนึ่งเราก็จะไม่มีคนเชื่อค่ะแต่ถ้าวันนี้เราลุกขึ้นมาทำทำทำค่ะเรียนไปทำไปนะคะกับการเทรนตัวเองนะคะโขกจิตปรับใจสร้างผลลัพธ์ใหม่ใน90วันของครูสิตาค่ะคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์ใจจริงๆเห็นไหมไม่ว่ากี่โมงค่ะคนย้อนดูตลอดลูกศิษย์ครูอยู่ทั่วโลกค่ะครูไม่ได้สนใจว่า ใครจะดูสดเท่าไหร่แต่เรารู้ว่าคลิปนี้มันเป็นคลิประดับโลกค่ะที่จะต้องไปอยู่ในหัวใจของคนทั้งโลกนะคะเป็นพันๆล้านวิวเพื่อช่วยเหลือผู้คนค่ะจะถูกแปลหลายภาษาทั่วโลกค่ะจากการโขกจิตปรับใจค่ะทุกคนจะมีชีวิตราวปาฏิหาริย์ค่ะทุกอนูเซลล์ของทุกคนที่ได้เรียนค่ะจะพลิกชีวิตอย่างอัศจรรย์ใจ นี่คือสุดยอดนะคะคลิปฟรีใน day ที่ 6 ค่ะที่ทำให้เราปรับจิตปรับใจค่ะแล้วก็เคลียร์ตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสเพื่อรับผลลัพธ์ใหม่ค่ะทำตัวเองให้สดชื่นทำตัวเองให้เบิกบานเหมือนธรรมชาติที่เขาเองก็ผลิดอกออกใบเห็นไหมไม่ว่าจะอากาศเท่าไหร่อากาศจะฝนหนาวร้อนค่ะธรรมชาติก็ไม่เคยหยุดที่จะผลิตอากาศดีๆให้กับเราก็ไม่เคยหยุดที่จะแตกหน่อออกใบให้กับเราตัวเราเองเหมือนกันค่ะเราเองก็ยังผลิดอกออกใบนะในการสร้างผลลัพธ์ใหม่ๆได้เสมอเราเองก็สามารถผลิดอกออกใบนะคะด้านความสุขด้านความเจริญได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันดังนั้นเชื่อว่าทุกคนจะมีความสุขค่ะอย่าลืมนะคะเรียนฟรีได้ผลไปลงคอร์สแคมป์สัมมนานะคะประชาสัมพันธ์นิดนึงหลายคนถามว่าครูขาหนูอยากจะลงคอร์สที่ advance อยากจะรู้ลึกรู้จริงรู้แจ้งแทงทะลุกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดควรลงคอร์สไหนดีนะคะเป็นคอร์สนี้เลยนะคะกับ ให้จักรวาลทำงานให้กับครูสิตานะคะและ7รหัสลับสู่ความรวย2อันนี้นะคะจะทำให้เราเนี่ย เข้าสู่ กลไกของการทำงานของจักรวาลค่ะและสามารถดึงดูดนะคะถ้าคุณต้องการการเงินนะไปลง2อันนี้นะคะแต่ถ้าคุณนะคะ ไม่อยากรู้เรื่องความรวยก็ลงแค่ให้จักรวาลทำงานให้นะคะและคอร์สอะไรนะสร้างปาฏิหาริย์อะครูสิตาจำชื่อคอร์สไม่ได้แล้วคอร์สเยอะนะคะก็ทักไปที่ line @coach_sita หรือ www.teachersita.com ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราได้ฟังโปรแกรมนะคะที่มีเพลงประกอบแบบนี้เรารู้สึกดีไหมคะถ้ารู้สึกดีนะคะตัดสินใจนะคะที่จะไปลงคอร์สที่ line @coach_sita นะคะกับคอร์สเสกได้ดังใจนึกไม่มีหน้าครูมีเสียงมีภาพประกอบค่ะโปรแกรมนะคะได้ตลอดทั้งวันเลยดึงดูดเรื่องราวดีๆแน่นอนราคาคอร์ส 3,900 ได้ของขวัญด้วยของขวัญเอาไปกินเอาไปใช้นะคะลูกค้าและนะคะสำหรับใครอยากจะเรียนสดๆเจอตัวเป็นๆเลย7ชั่วโมงสอนแบบทำให้คุณเป็นพลังนักรบค่ะยังไงคนเข้มแข็งก็มีโอกาสชนะมากกว่าคนอ่อนแอนะคะไปลงค่ะปลุกพลังนักรบสยบทุกผลลัพธ์วันนี้ราคาเรียนสด 40,000 บาทแอดไปที่ LINE @coach_sita ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ รักนะรักนะอย่าลืมนั่งสมาธินะลูก